สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกครับวันนี้ผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปทำการต่อวงจรไฟสำหรับท่านที่อยากจะทำการติดตั้งไฟตัดหมอกหรือว่าสปอตไลท์นั่นเองนะครับ ก็เราพูดถึงช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนถ้าหากว่าฝนตกหนักรถติดฟิล์มขับกลางคืนนะครับ ไฟหน้าจะมองไม่ค่อยจะเห็นทางนะครับทุกท่านดังนั้นช่วงนี้หน้าฝนรอยต่อระหว่างหน้าฝนกับหน้าหนาวนะครับเพราะเมื่อเข้าหน้าหนาวใครขับรถขึ้นดอยท่านก็จะเจอหรือว่าประสบปัญหาเรื่องของแสงสว่างไม่พอขับรถในขณะที่มีหมอกลงหนาจัดนะครับทุกท่านวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปทำการแก้ไขปัญหารถคันนี้ด้วยนะครับรถคันนี้ได้ทำการต่อสปอตไลท์มาไม่รู้ว่าต่อยังไงนะทำให้เวลาเปิดสปอตไลท์ปั๊บฟิวขาดทั้งคันเลยวันนี้เรามาทำการแก้ไขแล้วก็เดินวงจรใหม่นะครับทุกท่านที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับสองสายไฟที่ผมได้ถือได้จับเมื่อกี้นะครับสายหนึ่งเขาดึงไฟมาจากสายเมนอีกสายหนึ่งเขาดึงไฟมาจากไฟหรี่นะครับแล้วทีนี้นะครับเวลาที่เขาต่อเข้ามาเนี่ยนะครับผมเห็นตรงนี้นะครับสวิตช์ตรงนี้มันจะมีสามขั้วอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะโดยปกติแล้วขั้วไฟที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้หัวกับท้ายนะครับใช้แค่หัวกับท้ายสำหรับผมนะคนอื่นอันนี้ผมไม่รู้แต่ขั้วกลางผมไม่ต่ออยู่แล้วนะครับอ่าผมจะใช้หัวกับท้ายนะครับในการต่อกระแสไฟแต่ที่แน่ๆสวิตช์ไฟตัวนี้นะครับเขาต่อมาผิดนะครับเขาต่อมาผิดจะผิดอย่างไรนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับถ้าหากว่าต่อผิดแบบนี้ไฟไม่ลดได้ทั้งคันเลยนะครับเรามาดูกันตรงนี้เห็นบ่ เขาต่อมายังไงเนี่ยนะครับสวิตช์ปกติเขาต่อแค่สองสายแต่ตัวนี้ต่อมาสามสายเลยนะครับ แล้วสามสายตรงนี้มันไปโผล่ที่ไหนบ้างต้นทางมันอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆอย่าไปทำตามเด็ดขาดนะอย่าไปทำตามเด็ดขาดนะไม่งั้นไฟไม่ลดนะเพราะว่าเขาต่อมาผมลองเปิดสวิตช์ดูนะครับไฟขาดทั้งคันเลยฟิวเมนขาดทั้งหมดเลยนะครับฟิวสามสิบแอมป์ห้าสิบแอมป์หกสิบแอมป์ขาดหมดเลยนะครับอ้าวเรามาดูกันนะครับว่าเขาต่อมาอย่างไรนะครับทุกท่าน สายไฟทั้งสามสายที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะครับสีน้ำเงินกับสีดำสองเส้นนี่นะครับที่เขาต่อมานะ ปกติสายสีน้ำเงินที่ทุกท่านได้เห็นมันเป็นสายกาวของรีเลย์นะครับมันเป็นสายกาวของรีเลย์แต่ เอาสายกาวรีเลย์ไปเข้าที่สายไฟหรี่นะครับเอากาวไปเข้าสายไฟหรี่ เอาสายไฟหรี่วิ่งไปสวิตช์นะครับ อ่าจากสวิตช์แล้วก็วิ่งมาลงกาวนะครับโอ้ยอะไรกันเนี่ยนะครับสามสายเลยนะครับสายกาวก็เอาไปพ่วงกันกับสวิตช์ออกจากสวิตช์ก็มาลงกาวนะครับแล้วก็เอาสายไฟพ่วงเข้าไปที่สวิตช์ด้วยหนึ่งเส้นนะครับเอาละต่อกันผิดมาหนึ่งถึงเทือเลยล่ะครับพี่น้องเอ้ยนะครับไม่รู้ว่าใครเป็นคนต่อนะครับต่อมาแบบนี้ไฟไม่ลดได้นะอันนี้เลขแปดห้านะครับผมเขียนไว้นะครับทำไมผมถึงต้องเขียนเลขแปดห้าเพราะว่าผมได้เขียนวงจรขึ้นมาแล้วนะครับเลขแปดห้าตรงนี้นะครับเราจะได้รู้ว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งขั้วลบนะแต่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นผังวงจรและอธิบายผังวงจรใหม่ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูกันนะครับเพราะว่ารีเลย์ตัวนี้มันมีสี่ขานะครับรีเลย์สี่ขากับห้าขาไม่ได้ต่างกันนะอ่ารีเลย์สี่ขากับห้าขาเนี่ยนะครับวงจรไฟเหมือนกันเลยนะครับเพียงแค่ว่ามีสี่ขากับห้าขาอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะเอาละนะครับทีนี้ เราก็จะไปดูกันที่เรื่องของผังวงจรกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าอ่าที่เนี่ยที่เราเห็นตอนนี้ก็คือเขาต่อมาผิดเอาไฟไปเข้ากาวเอากาวไปเข้าไฟแล้วก็ออกจากสวิตช์ก็ยังมาลงกาวอีกแบบนี้ช็อตกันพังแน่ๆนะครับทุกท่านเรามาอ่านผังวงจรกันครับ เอฟ ซี นะครับถ้าหากว่าเราจับรีเลย์ขึ้นมาแบบนี้หงายท้องปิ้นละงางขึ้นมาแบบนี้เราจะเห็นเลขสามสิบนะครับเลขสามสิบเราจะต้องต่อกระแสไฟมาจากแบตเตอรี่นะครับเราต้องผ่านฟิวส์มาด้วยนะออกจากแบตเตอรี่เข้าฟิวส์ออกฟิวส์มาเข้าขั้วสามสิบนะครับส่วนขั้วแปดห้านะครับก็คือสายกาวใครจะต่อลงตัวถังก็ได้ใครจะต่อไปที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ก็ได้ ส่วนนะครับแปดหกนะครับแปดหกคือสายไฟคำสั่งนะครับก็จะมาจากไฟหรี่นั่นเองนะครับทุกท่านส่วนแปดเจ็ดนะครับถ้าห้าขามันจะมีแปดเจ็ดสองตัว นะครับดังนั้นเราจะเอาแปดเจ็ด ออกไปใช้งานออกไปที่โคมไฟหน้านั่นเองนะโคมไฟสปอตไลท์นั่นเองนะครับทุกท่าน เอฟ ซี ทีนี้เราก็มาเริ่มทำการต่อวงจรกันเลยนะครับนี่นะครับทุกครั้งที่เราทำการต่อวงจรไฟรถสิ่งที่เราจะพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของฟิวส์อย่างเช่นฟิวส์ตัวแดงนะครับที่ทุกท่านได้เห็นอยู่อ่ากับขั้วแบตเตอรี่ตรงนั้นก็จะเป็นฟิวส์ของพัดลมนะครับซึ่งผมก็ต่อขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับทุกท่าน เดี๋ยวทีนี้นะครับเมื่อเราต่อฟิวส์เข้าไปนะครับอ่าต่อฟิวส์เข้าไปปั๊บนะครับต่อเข้ากับสายสายเส้นสีเหลืองสายเส้นสีเหลืองตัวนี้นะครับเป็นสายไฟขนาด หกมิลนะครับประมาณนั้นหรือเปล่าเอาจำบ่ได้ครับพี่น้องนะครับว่าสายไฟยังมิลแต่สายไฟเส้นสีเหลืองตัวนี้ผมจะต่อไปเข้าขั้วสามสิบนะ แบตเตอรี่นะครับจะไปเข้าขั้วสามสิบของรีเลย์นั่นเองนะครับเป็นไฟรอไฟแช่รอนะครับทุกท่านที่สำคัญก็คือถ้าเราต่อกระแสไฟเราต้องผ่านฟิวส์เสมอนะครับทุกท่านถ้าเป็นต่อพัดลมนะครับจะใช้ฟิวส์สามสิบแอมป์แต่ถ้าต่อไฟตรงนี้นะครับผมจะใช้ฟิวส์แค่สิบแอมป์นะครับเต็มที่ไม่เกินสิบห้าแอมป์นะครับ เมื่อเราทำการต่อกระแสไฟมาเข้าที่ขั้วสามสิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับแปดหกเราก็ต่อพ่วงเข้ากับสายไฟหรี่ก็แล้วกันนะครับทุกท่านหาให้เจอเด้อไฟหรี่นะครับก็เอามิเตอร์วัดเอาก็แล้วกันนะครับสายไฟหรี่นะครับทีนี้นะครับสายไฟหรี่ที่เราต่อออกมาเราจะเอาไปผ่านสวิตช์เปิดปิดแล้วค่อยย้อนกลับมาที่รีเลย์ก็ได้นะครับทุกท่านหรือใครจะเอา สายไฟหรี่ต่อเข้าที่ขั้วแปดหกของรีเลย์เลยก็ได้นะครับทุกท่านแล้วเราจะไปทำการ ต่อสวิตช์เข้าไปที่ขั้วกาวนะครับก็คือออกขั้วกาวออกจากรีเลย์ไปที่สวิตช์ ออกจากสวิตช์แล้วค่อยวิ่งมาลงตัวถังก็ได้นะครับทุกท่านก็แล้วแต่ว่าใครจะ ตัดไฟหรือว่าตัดกาวนะครับในการเปิดปิดสวิตช์นะครับจะใช้สวิตช์เปิดปิดตัดไฟหรือตัดกาวก็แล้วแต่นะครับทุกท่านนะ ในเคสนี้นะครับไฟหรี่ก็จะออกมาที่สวิตช์นะครับสายอีกเส้นหนึ่งนะครับของสวิตช์ก็จะวิ่งกลับไปที่รีเลย์นะครับเราจะต่อเฉพาะหัวท้ายนะครับของสวิตช์ไฟนะเราจะต่อเข้าที่ขั้วหัวกับขั้วท้ายของสวิตช์ไฟนะอ่าตรงกลางเราไม่ต่อนะครับทุกท่านนะนี่เราต่อมาแล้วเสร็จสับเรียบร้อยอ่าหวังว่าพี่น้องจะเข้าใจถ้าไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวผมเขียนผังวงจรให้ดูช่วงท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับทุกท่านนะมันต่อได้สองวิธีนะครับทุกท่าน อ่าทีนี้นะครับเมื่อเราทำการต่อไปอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับนี่ผมเขียนไว้เลยกันหลง <laughs> นะครับพี่น้องนะอ้าวสายไฟขั้วแปดเจ็ดนะครับผมก็ได้ทำการต่อออกไปแล้วนะครับต่อวงจรออกไปแล้วนะครับนี่เห็นไหมเขาต่อมาผิดตั้งแต่แรกเลยนะครับทุกท่านนะอ้าวนะครับตัวนี้แปดเจ็ดนะครับผมต่อมาแล้วนะครับผมเอาหลอดไฟธรรมดามาสวมนะครับเราหลอดไฟธรรมดามาสวมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเทสเปิดสวิตช์ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับทุกท่านนะ อ่าว่าเวลาที่ผมต่อแล้วมันจะติดไหมไฟมันจะช็อต อ่าฟิวมันจะขาดหรือเปล่าอันนี้ก็อย่าลืมนะครับว่าผมต่อเฉพาะหัวกับท้ายนะตรงกลางไม่ได้ต่อนะครับทุกท่านตรงกลางไม่ได้ต่อนะไฟเข้าหัวออกท้ายแค่นั้นนะครับสำหรับ อ่าการใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับสำหรับผมนะแต่คนอื่นผมไม่รู้นะครับอันนี้หัวท้ายเด้อเบิ้งดีๆเบิ้งชัดๆกันครับพี่น้องนะครับแล้วทีนี้ผมก็จะทำการเปิดสวิตช์ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับว่าเวลาที่ผมเปิดนั้นไฟที่สวิตช์จะติดมาไหมนะครับอ่า แล้วหลอดไฟจะติดขึ้นด้วยไหมอันนี้นะครับผมเปิดไฟหรี่แล้วนะครับไฟหรี่ติดไฟหรี่อ่าก็วิ่งมาที่สวิตช์พอผมเปิดสวิตช์ไฟจากสวิตช์นี้ก็จะวิ่งไปสั่งให้รีเลย์ทำงานนั่นเองนะครับทุกท่านเห็นไหมอันนี้นะครับเราต่อถูกแล้วแต่ที่เขาต่อมาเปิดสวิตช์ครั้งเดียวขาดทั้งคันเลยนะฟิวนะนะครับแบบนั้นไฟไหม้รถเราต้องต่อให้ถูกนะครับทุกท่านอันนี้ test ให้ดูเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เรามาดูนะครับอันนี้ก็คือหลังจากที่เราทำการต่อเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถใช้ไฟได้แล้วนะครับในเคสนี้นะครับแต่ในช่วงท้ายคลิปต่อจากนี้ไปเดี๋ยวผมเขียนผังวงจรขึ้นมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับว่าเวลาที่ผมต่อใช้งานจริงๆผมต่ออย่างไรนะมันต่อได้สองสูตรสองวิธีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ดูกันนะครับ เอฟ ซี จ๋าเวลาที่ผมต่อรีเลย์เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าต่อได้สองสูตรต่อยังไงบ้างนะครับทุกท่านอ่ะนะครับอันนี้กล้องอยู่ใต้คางเด้อขออภัยด้วยผมก็ อ่ามองไม่ค่อยชัดเท่าสักเท่าไหร่นะอ่านะครับขั้วสามสิบนะครับสามสิบเป็นไฟบวกมาจากแบตนะครับอ่ารู้แล้วนะ มาจากแบตนะครับทุกท่านนะขั้วสามสิบเป็นไฟบวกมาจากแบตเตอรี่ นะครับอ่ากล้องผมก็ไม่โฟกัสแล้วทีนี้นะครับสามสิบคือไฟบวกนะครับ อ่าทีนี้นะครับ เวลาที่เราต่อนะครับ อ่ากระแสไฟเมื่อกี้นะครับวันนี้ออกใช้งานนะแปดเจ็ดออกใช้งานอ่าไปใช้งานก็แล้วกันใช้งานนะครับ เวลาที่ผมต่อนะครับขั้วเก้านะครับมันจะมีแปด ห้านะครับแปดห้าตรงนี้นะครับเวลาที่เราต่อเนี่ยนะครับแปดห้านะครับแปดห้านะ อ่าสายไฟเนี่ยนะครับมันออกมาจากรีเลย์ตัวรีเลย์เนี่ยนะครับมันก็จะมาลงกาวใช่ไหมอันนี้อันนี้ขอทำเป็นกาวก็แล้วกัน นะครับ อ่าสัญลักษณ์กาวนะครับอันนี้สัญลักษณ์กาวก็แล้วกันนะครับ แปดห้านะครับแปดห้าเป็นสัญลักษณ์กาวนะครับ ไฟนะครับมันจะมาอย่างนี้นะครับปึ๊บนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสวิตช์นะครับสวิตช์ที่เรามาใส่ใหม่นี่แหละนะครับสวิตช์เนี่ยสวิตช์เปิดปิดนะครับเราจะมาต่อแปดห้าแบบนี้ก็ได้นะครับหรือ นะครับแปดห้าเราจะต่อลงกาวไว้นะครับแปดห้าเราจะต่อลงกาวไว้นะครับเราจะมาต่อกันที่ขั้วอันนี้ก็ได้นะครับขั้วแปดหกนะครับแปดหกนะครับนี่นะครับไฟหรี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสัญญาณมาจากไฟหรี่นะอ่าสมมุติว่าไฟหรี่นะครับอ่าไฟ ไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่นะครับอ่าสายไฟหรี่มาเข้าสวิตช์นะครับ อ่าออกจากสวิตช์ก็มาแปดหกนะครับเราจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับสูตรหนึ่งกับสูตรที่สองนะครับทุกท่านนะใครจะต่อแบบไหนก็แล้วแต่นะครับทุกท่านนะในการตัด สวิตช์ปิดเปิดเนี่ยนะครับทุกท่านเราจะใช้สูตรที่หนึ่งหรือว่าสูตรที่สองก็แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอันนี้นะครับเราก็ต้องอไปพิจารณาเอานะครับแต่นะครับในตอนที่ผมถ่ายทำนะครับผมใช้สูตรนี้นะครับแต่การใช้งานจริงผมเลือกเป็นสูตรที่สองสูตรนี้นะครับอ่าผมจะเป็นการตัดต่อสายกาวเอานะครับทุกท่านก็เอาแล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับจะชอบแบบไหนนะครับในการใช้งาน นะครับอาจจะตัดต่อไฟเข้าหรือว่าจะตัดต่อเป็นสายกาวในการเปิดปิดไฟนะครับทุกท่านเอาละคลิปนี้ผมก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ